สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้หลังจากที่ให้อาหารวัวอาหารม้า เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเตรียมม้า สำหรับที่จะวางเกือกนะครับ การเตรียมม้าที่จะวางเกือกนั้นนะครับ มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเราวางเกือกโดยที่ม้ายกเท้าไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่รู้ ว่าใครจะมาจับขาเขาหรือว่าหยิบอะไรเขาต่างๆนะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถีบนะครับ การเตะของม้า เนื่องจากว่าม้านั้นก็คือเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่า มีความแวดระวังภัยสูงนะครับ แล้วก็ มีความไวต่อสิ่งกระตุ้นสูงนะครับ ทีนี้เราย้อนกลับไปคลิปก่อนที่โคบาลได้ เล่าเรื่องราวนะครับ ว่าการสื่อสาร ที่สำคัญคือการสัมผัสนะครับ ผมก็ ฝึกม้า ยกเท้าคือการสัมผัส เริ่มจากหัวไหล่นะครับค่อยๆไล่ไปยัง ปลายขาม้านะครับ แล้วค่อยๆยกเขาขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าที่ง่ายต่อช่างที่จะทำเป็นความละเอียดอ่อนที่คนที่จะต้องสื่อสารกับม้า เมื่อม้าวางใจแล้วนะครับ ม้าก็จะ ยินดีที่จะยกเท้าให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่แตะ ที่ขาของเขานะครับ เขาก็ยกขึ้นด้วยความเต็มใจ เจสก็เหมือนกันครับ เจสนี่จะเป็น ม้าที่จะไม่ค่อยยกเท้านะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับโคบาลเมืองร้อยเกินนี่ก็ ยกเท้าบ่อยหน่อยนะครับ ยกมาได้ระดับหนึ่ง ก็เริ่มยกได้นะครับ คือเราจะสัมผัสลูบไปทุกส่วนของม้านะครับ แตะทุกส่วนของม้าจนม้าเกิดความไว้วางใจเรา หลายๆสิ่งนะครับที่ม้าเกิดความไว้วางใจเราแล้วนะครับ ก็คือเราจะสามารถทำอะไรก็ได้นะครับที่เขายอมรับนะครับ ที่เขาไม่เกิดความกลัวนะครับ เขาจะเต็มใจมากเลยเหมือนเจสเหมือนกันนะครับ เจสนี่ก็จะเตรียมวางเกือกนะครับ เจสยังไม่เคยวางเกือกเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ชมคลิปโคบาลเมืองร้อยเกินว่า เจสเนี่ยเป็นม้าใหม่ที่ยังไม่เคยวางเกือกเลยเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการของผมก็คือการเตรียมม้าก่อนการทำเกือกหนึ่งเราต้องยกเท้าให้ได้ก่อนนะครับ โดยการที่สัมผัสค่อยๆลูบไปนะครับ ให้เขายกแล้วก็ให้รางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือขนมนะครับ เขาจะเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายนะครับ อันนี้เจสกำลังกินอยู่นะครับ ทีนี้ ผมยกเท้าเจสเนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งสาเหตุที่โคบาลไม่เอาเจสออกเพราะว่า เจสต้องผ่านการวางเกือกก่อนนะครับ เพราะว่าเส้นทางต่างๆเนี่ยจะมีลูกรัง มีคอนกรีตที่แข็งนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ เล็บม้าหรือกีบม้าเกิดความเสียหายได้นะครับ ดังนั้นโคบาลก็ฝึกเจสประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปไว้ อันนี้ฝึกครั้งแรกในฝึกในภาคเขาเรียกว่าภาค พื้นดินนะครับ อยู่ใน วงนะครับ อยู่ในพื้นที่ area ที่กว้างหน่อยนะครับ พอเขาทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มยกเท้าได้นะครับ ทีนี้ เวลาของโคบาลก็คือเวลาจำกัดนะครับ ผมก็ใช้วิธีการ ในช่วงที่เราอาบน้ำให้เขานะครับ อาบน้ำเขาที่เราล้างเท้าให้เขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแคะกีบอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะยกเท้าเขาขึ้นนะครับแล้วใช้ นะครับตัวนี้นะครับก็คือแปรง แคะเล็บนะครับเคาะนะครับตรงผนังกีบนะครับ เริ่มเคาะจากเบาๆก่อนนะครับ ต้องเบาที่สุดนะครับ พอเบาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ พอเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับม้าก็เกิดความไว้วางใจแล้ว ก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับ พอเราใกล้ๆขาเขาเคาะที่ขาเขาตรงไหนเขาจะยกเท้าขึ้นให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็ ผมทำทุกวันแล้วก็เจสเนี่ยตัวนี้เริ่มยกเท้าหน้าเท้าหลังได้แล้วครับ แล้วก็ผมใช้วิธีการสอดขา แบบช่างได้แล้วนะครับ ก็คิดว่า ประมาณสัก2-3 วันน่าจะวางเกือกได้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งเกือกที่ม้าทองเวสเทิร์นช็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ รอที่จะวางเกือกเจสนะครับ เพื่อที่จะให้เจสออก trail ทำงานออก trail เราถามกลับไปว่านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการ ยกขาม้านะครับยกขาม้า เพราะว่าอะไรนะครับการสัมผัสนี้ก็ต้องเป็นไปโดยละมุนละม่อมนะครับ อ่อนโยนที่สุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ เบาบางที่สุดกล้ามเนื้อผิวหนัง แม้กระทั่งส่วนที่แข็งที่สุดก็คือกีบนะครับ เราควรที่จะสัมผัสที่เบาบางที่สุดนะครับ พอเราสัมผัสเรื่อยๆนะครับม้าจะเกิดความไว้วางใจนะครับ ไว้วางใจ เขาก็จะ เข้าใจเรานะครับว่าเราจะทำอะไร นะครับ อย่างเจสวันนี้ทำดีมากนะครับ วันนี้เจสยกเท้ารอเลยนะครับ ขาหลังเหมือนกันครับ ตัวนี้เจสครั้งแรกดึงอยู่ครับ เตะด้วย แล้วก็ตอนนี้ เจสไม่ทำแล้วครับ เจสไม่ทำละก็คือเป็นการสื่อสารระหว่าง คนเลี้ยงม้ากับ ม้านะครับว่า สิ่งที่สำคัญเขาเรียกว่าอะไรนะไอความละเอียดอ่อนนะครับ ในเชิงการสัมผัสกับม้านั้น ความละเอียดอ่อนจริงนะครับ วันนี้ก็ลอง ก่อนเจสเข้าคอกโคบานก็เอาเจส ก่อนที่จะให้อาหารเนี่ยก็คือล้างเท้าก่อนนะครับ เพราะว่า พอเราแคะปุ๊บเดี๋ยวเราล้างเท้านี่ มันจะเป็นสิ่งอะไรที่ล้างจนหมดจดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระหรือว่าเศษดินที่ค้างอยู่ในเล็บเขานะครับ แล้วก็ทำการฝึกเขายกเท้านะครับ แล้วก็เชื่อว่าเจสเนี่ยจะสามารถที่จะวางเกือกได้นะครับ ซึ่งโคบาลวางแผนไว้ ไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับ เจสจะวางเกือกนะครับ มาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกินขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ